สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อดาบเซียนระยองครับ
ครับ สวัสดีครับ ทีมงานทางช่องมหาเฮง
ครับผม เสียบ
มหาเฮง พาม่วน
ครับผม
ช่องเจี๊ยบ 165
ครับ เอาสวัสดี FC สวัสดีพ่อดาบครับผม
เสียงน้อยๆ เสียงจ้อยๆ ของคุณพ่อดาบเซียนระยองเด้อพี่น้อง
<laughs> เอาเป็นไงพ่อ สิว่าหมานแท้ สิว่าหมานแท้
หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ ได้เติมปุ๋ยอยู่พี่น้อง
ได้เคิ่งถุงปุ๋ย
ครับผม
ป๊าดโธ่
บ่ได้บ่เล่นนี่พี่น้อง เทิงบวกบนบวกล่างหมุนหกประตูพี่น้อง มันบ่ให้แตกได้ยังไงเนาะ ทำพิธีอยู่สวนทุเรียนเด้อพี่น้อง
เลขวิ่งกับเขาแม่นบ่พ่อ
เลขวิ่งกับเขาเด้อพี่น้อง บอกตรงๆ ว่า งวดนี้บ่เอาหวยซองละแสนบ่เอา เอาหวยทำพิธีพี่น้อง
เอางวดนี้ทำพิธีอีกเหมือนเดิม
ครับ ทำเสร็จแล้วครับ
โอ้
แต่ว่าได้เลขสองหางนะพี่น้อง
เอ้า
บ่ได้หางเดียวเด้อพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวหัวมันพี่น้อง มันแตกหางใดก็ถืกหางนั้นแหละพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาได้ครึ่งกระสอบ
กะตัวละ คันว่าโพดคือว่าโพดนะพี่น้อง คันว่าซื้อหน่อยก็คือซื้อหน่อย ว่าซื้อหลายคือซื้อหลาย แต่วันกะ ล่างเลขล่าง
ครับผม
03 07 ได้พี่น้อง มันมา มันก็บ่แม่นตกกลับ มันก็หมุนหกประตูอยู่แล้วพี่น้อง
ครับผม
คือบนบอกล่างพี่น้อง
มันไปออกสามตัวท้ายแม่นบ่พ่อ งวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นครับแม่น จังได๋ก็มันมาสามตัวให้แล้วก็ถือว่าถืกพี่น้อง
ครับผม วิ่ง 0 กลับไปเข้า 20
ครับ วิ่ง 0 กับเข้า 20
โอ้
3 ก็ไปเข้าหลักร้อยพี่น้อง
ครับผม ก็ถือว่าได้เต็มๆ พี่น้อง เลขทำพิธี งวดนี้ทำพิธีอีกแล้ว
ทำพิธีอีกแล้วพี่น้อง
ครับผม แต่ต้องงวดบ่พ่อ หรือว่าแบบไหน หรือเพิ่งทำเสร็จ
ที่ 3 ผ่านมานะ
โอ้ ถือว่าต่องวดเลยต้นน่ะ
ครับ ที่ 3 ผ่านมาแหละ เพิ่นมาเฮ็ดให้
ครับผม
เฮ็ดก็เสีย 20,000 คือเก่าล่ะพี่น้อง
โอ้ มาตรฐานราคานี่
ครับ มาตรฐานราคานี่ก็ภูมิใจพี่น้อง ภูมิใจ
กะเฮ็ดกะเข้าอยู่เนาะพ่อเนาะ กะ
ครับ บางคนซื้อบ่เป็นก็ซื้อแต่บนก็บ่ถืกพี่น้อง พี่น้อง
ครับผม
ซื้อเลขล่างไปนำถูกพี่น้อง
โอ้
หลายพี่น้อง
ครับผม
เอฟซีหลายอยู่พี่น้อง ถืกหลายอยู่
โอ้ เอฟซีได้โชคนำหลายอยู่
ครับ
แฟนพันธุ์แท้พี่น้อง ใครที่ติดตามพ่อดาบเนาะ บ่มีผิดหวัง งวดนี้ก็เอาหมอธรรมมาทำพิธี
ครับ อำเภอแกลงครับพี่น้อง
ให้กุมารทองมาหยิบให้คือ <laughs> โอ้
แล่นไปพี่น้อง เลขเต้นออกลงๆ พี่น้อง
โอ้ งวดว่าหั่นก็เลขก็ฟงออกคือกัน
ครับผม
งวดนี้ก็เต้นดงๆ คือเก่า
ครับ
ปาดโธ่ โพดแล้วบาดนี้พี่น้อง โอ้ เป็นตาหาได้บ่ล่ะพ่อ
ครับ สิบ่ได้อยู่บ่ บ่ทันได้ใกล้ๆ มื้อออกแม่นสิบ่ได้อยู่บ่
เต้ ลอตเตอรี่ก็หัวตะวางเต้
ลอตเตอรี่หัวตะวางพี่น้อง
ลอตเตอรี่เพิ่งวางไปเด้อพี่น้อง แอดมินปรากฏเห็นลอตเตอรี่วางแล้ววานนี่แหละ วานเพิ่งเห็นลง วันสองวันที่ผ่านมานี่แหละ เห็นแล้ว แต่ว่า
บ่แน่มานอนนะพี่น้อง ขนาดหวยสัญจรมันเพิ่นยังไปออกไอ้เลขล่างได้พี่น้อง ถือว่าสุดยอดอะพี่น้อง
เออ
มีเฮาบ่เห็นเนาะพี่น้อง เฮาเห็นแต่รู้แต่ข่าวว่าหวยสัญจร
ครับ
แต่ละบ่ผิดหวังพี่น้อง
ก็ยังแสดงว่าก็ยังแม่นยำคือเก่า สัญจรเพิ่นก็นำฮอดคือเก่าตัวนี้
เพิ่นก็นำฮอดคือเก่า เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องมหาเฮง หรือว่าช่องมหาเฮงพาม่วน หรือว่าช่องเจี๊ยบ 165 เลยพี่น้อง
ผม
ผู้แต่ติดตามผู้นั้นรวยพี่น้อง
ใครติดตามรวยครับผม
ไปเรื่อยๆ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อย กดหัวใจให้พี่น้อง มาแล้วเสียงผู้ใหญ่ คุณพ่อดาบเซียนยองพี่น้อง ให้แม่นๆ พี่น้อง เอางวดนี้ก็แม่นคือเก่าพี่น้อง
งวดนี้แฮงคักแม่นบ่พ่อ
ครับผม
งวดนี้บ่สัญจรแฮงสิจังคักเด้อ
แม่น
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ ใครติดตามพ่อดาบรวยเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ เตรียมกระสอบไว้คือเก่าเนาะ เพราะว่าเลขทำพิธีพี่น้อง เพราะว่าเลขอันนี้ครับเป็นเลขเหนือ
เลขทำพิธีบ่แม่นน้อง บ่แม่นเลขจุดธูปเด้อพี่น้อง
บ่แม่นเลขจุดธูป บ่แม่นว่าเลขสักเลขส่งจักใดดอก เลขทำพิธี
ทำพิธีพี่น้อง
เป็นความเชื่อ
คนก็เขียนเลข 10 ตัวพี่น้อง มันเขียนไว้
โอ้
เขียนไว้ขอดม้วนมอมมอมใส่กระดาษอะพี่น้อง มันก็เดี๋ยวสิเฮ็ดแล้วก็ 3 ชั่วโมงพี่น้อง
0 ถึง 10 แม่นบ่พ่อ
ครับ 0 ถึง 10 พี่น้อง
0 ถึง 10 ครับผม เขียนใส่กระดาษแล้วก็พันแล้วก็ ให้กุมารทองหยิบจังซี่บ่พ่อ
ให้กุมารทองหยิบพี่น้อง
โอ้ ตัวใดกุมารทองหยิบมันสิฟงดงๆเลย
มันสิฟงออกพี่น้อง
ปาดโธ่ มาขนคิงลุกยำๆ พุ่นบ่พ่อ ฮะ มันเต้นออกได้ล่ะ
ก็พี่น้อง เพิ่นทำพิธีจังซี่เด้อพี่น้องเพิ่นให้กุมารทองจับหลักร้อยสองครั้งพี่น้อง
ครับ หลักร้อยสองครั้ง
ครับ
โอ้
จับฟงออกสองหมายเลขพี่น้อง
โอ้
เอาหมายเลขแรกเลยพี่น้อง
ครับผม
หมายเลขแรกคือ 5 พี่น้อง หมายเลขที่สองคือ 9 เลยพี่น้อง
หลักร้อย
ครับ ฟงออก
ห้า
สองตัวพี่น้อง บ่ให้จับคู่กันเลย
คืออันนี้คือเน้นหลักร้อย
ครับ
ครับผม หลักสิบแล้วพ่อ
ตัวเอาเพิ่น
ฮะ
2 เลยพี่น้อง
ว่าไงนะ
2 ครับ 2
หลักสิบบ่
แม่น
โอ้ หลักสิบ 2
หลักหน่วย 6 พี่น้อง
เอา หลักสิบ 2 หลักหน่วย 6
เน้นออกหลักร้อยงวดที่แรกเลยพี่น้อง ให้เน้น ให้ตัวเน้นคือหลักร้อยออกที่แรกคือเลข 5 พี่น้อง
โอ้ หลักร้อยเน้นไปที่ 5
คือ 526 พี่น้อง
โอ้
526 926 พี่น้อง
526 อ้าว ตัวเดียวกัน 926 บ่ต้องกลับยากตัวนี้ กลับไว้ในตัวแล้ว เอาสามตัว 526 926 พี่น้อง ลงท้ายด้วย 26 ด้วยครับผม
ไอ้ 26 พี่น้อง ตัดสองหาง สองหาง 62 26 พี่น้อง
โอ้
เลขหมู่นี้บ่ย้ำเด้อพี่น้อง บ่ย้ำว่าบน บ่ว่าย้ำบ่ล่างเด้อพี่น้อง สามารถออกได้เบิด เพราะว่าเลขทำพิธีเด้อพี่น้อง
เพิ่นบ่ได้ระบุติพ่อ
บ่ได้ระบุเด้อพี่น้อง แต่ผู้ใดมีโชคผู้นั้นรวยพี่น้อง เห็นบ่ผ่านมาพี่น้อง เพิ่นก็คิดว่ามันมาบนแล้วพี่น้อง เพิ่นลงไปสามตัวเลขละเนาะ ถือว่าดวงดีคือกัน
26 62 ไปกลับด้วย 26 29 กลับพร้อมในตัวพร้อมตัวนี้พ่อเนาะ
ครับผม ย้ำบอกว่า บนบอกล่างเด้อพี่น้อง
26 29 พี่น้อง
ทีนี้มันก็บ่มีปัญหาพี่น้องก็ หมุนหกประตูบนแล้วก็หมุนหกประตูล่างแค่นั้นก็ได้พี่น้อง เน้นคือ 526 พี่น้อง
526 คือชุดเน้นเลย
ครับ เพราะว่าเลขออกวันจันทร์นะพี่น้อง
ครับ
เลขออกวันจันทร์พี่น้อง
โอ้ เลขออกวันจันทร์
ครับ ให้วิ่ง 2 กับ 6 แล้วพี่น้อง
ถ้าใครสายรูดสายวิ่งก็วิ่ง 2 กับ 6
ครับ
ครับผม ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ
โอ้ พี่น้องเนาะ เลขทำพิธีกุมารทองหยิบให้ครับผม โป่งดงดงพี่น้อง
คนจำไหนจำหนึ่งพี่น้อง งาทุเรียนโกยโตเตโตเตเลยพี่น้อง
โอ้ ถึงกับโยนเลยบ่พ่อ
ก็ต้องเว้าแล้วพี่น้อง งาทุเรียนงาเงาะอยู่วัดไหนแหละ
เออ บ้าโต
แล้วหักบ่หักพี่น้อง คือว่าธรรมดากุมารน้อยทั้งห้าองค์เนาะ ผมปิ้งไงครับ เอ้ย เต้นออกมาคือเฮาจับโยนออกโยนออกพี่น้อง แต่เพิ่นบอก เพิ่นขอหลักร้อย
ครับ
สองโต ทีแรกมาห้า
ครับผม
สุดท้ายมาเก้าพี่น้อง แล้วเพิ่นเลยขอสองโตบน ขอสองโต ขอสองตัวบน สองตัวล่าง
ครับผม
อันเดียวเพิ่นว่าเพิ่นขอน่ะ
เอาแคปหน้าจอครับผม